จับไว้ ผมถือหงไทยไม่เป็นไรจับ ถ่ายยัง
เป็น brand ambassador
ผมยังใช้หงไทยอยู่จับไว้เวลาส่งเนาะ คุณดูนะของชาติอะมันเป็นอย่างเงี้ยก้นไปข้างหลัง
อืม
ก้นไปข้างหลังอย่างเงี้ย แต่ถ้าผมรับตรงๆอี้ผมอยู่ปลายเท้าแล้วผมส่งเนาะส่ง
อืม
สังเกตไหมตรงนี้ก็ยังต้องคุมไว้นิดนึงเพื่อให้ขานี่มันขึ้นตรงๆได้ แล้วคุณดูนะ รับมาเฉิงส่ง อันนี้คือเฉิงให้ลึกขึ้นแล้วก็ส่งก็คือแรงเขาจะลงที่ส้นแต่อี้เราอยู่ที่ปลายเท้าอะไร
อืม
แล้วดูของคุณอะ เฉิงแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยสังเกตว่ามันมีบล็อกมันติดอยู่ เนี่ยบล็อกหนึ่งหรือ พยายาม เขาเรียกว่าไงพยายามแบบกระตุกแต่ข้างบนก็ไม่ได้คือมันมาพร้อมกันนะดูแรงนะดูแนวแรงนะมันออกอย่างนี้แล้วโค้งออกไปครับ เนี่ยมันออกแบบนี้แล้วโค้งออกไปครับ เวลาคุณส่งเนาะคุณจะส่งอย่างนี้ไม่ได้
อืม
เวลาลำหรือว่าก็จะส่งแบบอย่างนี้ก็ไม่ได้ จะต้องแบบดิ่งตรงๆสังเกตไหมขามาขึ้นเห็นไหมขามาขึ้น
อืม
เฉิงมันขามาขึ้นสังเกตไหม
คือไอตัวก้อนขว้างของเรามันต้องโปร่งต้องโปร่งแบบโปร่งโปร่งแบบโปร่งมากๆจริงๆมันถึงจะแบบไม่มี flow ที่มันจะติดทั้งหน้าและหลังได้นะ
ใช่ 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 ใช่ถูกต้องตรงนี้มันจะต้องรู้สึกแบบอันนี้เลยเนี่ยเวลาคุณส่งมาหาผมเนาะ เวลาคุณส่งมาหาผมเนี่ยอย่างเงี้ยติดหลังนี่ติดหลัง
อืม
แต่ถ้าสมมติแรงเขาเข้ามาถึงส้นหลังแล้วเนี่ยอี้ผมอยู่ที่ขาข้างหน้าครับแล้วโค้งขึ้นไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ว่าน้ำหนักเขาอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ว่า ถ้าคุณจะเฉิงลึกเฉิงลึกแล้วก็ส่ง สังเกตไหมขาผมกับมือผมก็ออกไปพร้อมกันแล้วแรงมันมาแบบนี้ออกไปนี้จำไว้แรงมาแบบนี้ก็คือท่านี้แหละ อย่างนี้แหละคุณทำมืออย่างเงี้ยคุณทำมืออย่างเงี้ย แล้วตอนที่คุณส่งคุณก็ส่งด้วยความรู้สึกแบบเนี้ยใช่คุณก็ส่งผมด้วยความรู้สึกแบบเนี้ย
เออ
ใช่
สวยเฉย